บ๊อบบี้เองคิดดีๆนะถ้าเองจะไปบาร์เซโลนาโอ้โหทางด้านของริวัลโดตำนานแข้งบราซิเลียนครับได้ออกปากเตือนแข้งรุ่นน้องอย่างโรเบโต ฟีร์มิโนว่าให้พิจารณาเรื่องบทบาทในทีมให้ดีซะก่อนก่อนที่จะตัดสินใจย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับ เราต้องบอกว่าบ๊อบบี้ ฟีร์มิโนเนี่ยกำลังจะแยกทางกับลิเวอร์พูลครับหลังจบฤดูกาลนี้แล้วบาร์เซโลนาเนี่ยคือหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวว่าอาจจะดึงฟีร์มิโนไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวแต่ทางริวัลโดครับได้ออกมาเตือนแข้งรุ่นน้องว่าควรพิจารณาเรื่องบทบาทในทีมให้ดีซะก่อนที่จะตัดสินใจย้ายไปนะครับทางริวัลโดได้พูดผ่านเดอะมิเรอร์เขาบอกว่า มีข่าวลือในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าบาร์เซโลนาอาจจะพิจารณาเซ็นฟีร์มิโนซึ่งกำลังจะลาลิเวอร์พูลแล้วหลังจบฤดูกาลนี้อ๋อโดยการเดินตามรอยเท้าของยอดแข้งบราซิเลียนคนก่อนๆผมเชื่อว่าฟีร์มิโนจะเติมเต็มความฝันที่จะเล่นให้บาร์เซโลนาได้แต่ผมคิดว่าเขาควรดูว่าตัวเองจะมีบทบาทอะไรในทีม ชาบี้ เอร์นันเดสนะเล่นโดยใช้กองหน้าตัวเดียวเสมอเขามีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และการมาของฟีร์มิโนก็อาจจะหมายความว่าเขาอาจจะเปลี่ยนกลยุทธ์แต่มันดูเหมือนว่าเขาจะต้องเป็นตัวสำรองที่ได้ลงเล่นไม่บ่อยสักเท่าไหร่ ผมจึงมองว่าฟีร์มิโนต้องชั่งใจดูไม่ใช่เพียงเพราะเขาจะลาลิเวอร์พูลเพราะสูญเสียบทบาทผู้นำในสโมสรไปมันไม่ได้ทำให้ประวัติศาสตร์ที่เขาร่วมกันขีดเขียนลดความสวยงามลงไปเลย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเล่นให้บาร์เซโลนาคือฝันที่เป็นจริงในช่วงท้ายเส้นทางอาชีพแบบนี้ ฟีร์มิโนอาจจะต้องลองดูทีมอื่นๆที่จะการันตีโอกาสลงสนามให้ได้เขาจะบรรลุข้อตกลงกับบาร์ซ่าผมก็หวังว่าเขาจะได้คุยกับชาบี้ เอร์นันเดสก่อนเพื่อให้เข้าใจว่าจะมีบทบาทแบบไหนในทีมที่จะเล่นให้บาร์เซโลนาอันนี้คือสิ่งที่ริวัลโดได้ออกปากเตือนฟีร์มิโนให้คิดดีๆถ้าหากว่าจะย้ายไปที่บาร์เซโลนาครับไม่อยากจะให้ไปนั่งเป็นตัวสำรองอะไรประมาณนั้นเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปห้าวัยรุ่น